คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee นะคะ วันนี้เป็นการอ่านชีวิตผ่านไพ่ของคนที่เกิดในวันที่ สิบหก ค่ะ มาดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่เกิดวันที่ สิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากพลังงานภาพรวมก่อน แล้วก็จะค่อยๆเจาะไปทีละประเด็นนะคะ Four of Swords นะคะ จะบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ คนที่เกิดวันที่ สิบหก น่าจะต้องทำงานหรือคิดอะไรเยอะทีเดียวนะ เอ่อ ไพ่อะอยากจะอยากให้คุณน่ะมีเวลาพักผ่อนด้วย หรือคุณเองตอนนี้คุณก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าคุณต้องการเวลาพักผ่อนนะคะ อาจจะต้องหาเวลาให้ตัวเองพักผ่อนนิดนึงนะคะ นอนหลับพักผ่อนบ้างให้เต็มที่นะคะอ่า Five of Swords นะคะ เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะเจอคนที่แบบว่าต้องไปอยู่ในจุดที่ได้เจอกับคนที่เหมือนกับเอาแต่ใจตัวเองหรืออะไรบางอย่าง จนบางครั้งบางทีคุณอาจจะรู้สึกแบบว่า เออ ไม่อยากคุยด้วยแล้วอะไรประมาณนี้แบบพูดไปก็ ก็เขาก็จะเอาอย่างที่เขาต้องการอะไรประมาณ ประมาณ ประมาณนี้ ซึ่งมันก็เลยทำให้คุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยก็เป็นไปได้นะ จนอยากจะรู้สึกอยากจะนอนหลับพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะคะFour of Wands นะคะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยอยากจะให้มันมี อยากจะให้ครอบครัวมันมีความมั่นคง อยากจะให้มีชีวิตมันมีความมั่นคง และแน่นอนว่าคุณทำได้นะ มันจะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ในอนาคตจะเริ่มลงหลักปักฐานเริ่มมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ Five of Pentacles นะคะ จะบอกว่าคุณน่ะต้องบอกว่าผ่านช่วงชีวิตอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลย มีความมุ่งมั่นพยายาม คือคุณแบบเอ่อต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะเหมือนกัน ไปขอความช่วยเหลือใครก็ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือนะ ในอดีตที่ผ่านมานะ จนแบบคุณสู้คุณลุยด้วยตัวเองมามามากพอมามากสักพักหนึ่ง มันก็เลยทำให้บางครั้งบางทีแล้วเจอคนเอาแต่ใจอีกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยบางครั้งบางทีทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ต้องการการพักผ่อนนะคะ เป็นไปได้เลยนะคะ อืม เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาผ่านการคิดเยอะคิดหนัก คิดอะไรต่างๆมาเยอะพอสมควรทีเดียวนะคะ เยอะพอสมควรทีเดียวในการคิดตกผลึกอะไรต่างๆมากมายนะ เออ แต่ว่ามันก็ตกผลึกมาแล้วแหละ คุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ อืม จะบอกว่าในอนาคตคุณน่าจะได้รับการช่วยเหลือจากใครบางคนนะ จะมีความมั่นคงเกิดขึ้น จะได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคนนะ เอ่อ หรือในขณะเดียวกันคุณอาจจะต้องช่วยเหลือผู้อื่นเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าจะช่วยเหลือใครก็ดูความเหมาะสมของตัวเองด้วยละกันนะคะ คิดให้ดีๆนะคะ รอบคอบก่อนที่จะช่วยเหลือใคร เอ็นดูเขา เอ็นเราอย่าขาดนะคะ Two of Cups นะคะ จะบอกว่า เอ่อ คุณน่าจะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี หรือมีคู่ที่ดี หรือมีคนที่จะมาคอย support ช่วยเหลือคุณ ให้กำลังใจคุณนะ ทั้งให้กำลังกายกำลังใจคุณในการ เอ่อ ใช้เวลา หรือว่าใช้ชีวิต ในช่วงต่างๆนะคะ อืม ให้คุณเปิดใจนะ จะมีคนดีๆที่จะเข้ามา support ช่วยเหลือคุณ มี เอ่อ กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ อืม Two of Pentacles นะคะ จะบอกว่า เอ่อ มันอาจจะต้องแบบสมดุลชีวิตให้ดีนะ ในเรื่องการงานการเงินอะไรต่างๆนะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับว่า เอ่อ มันเป็นบริบทรอบข้างอะเนาะ มันเป็นสถานการณ์ ปัจจุบันนี้ที่มันทำให้คุณต้องแบบสมดุลให้ดีๆ ทั้งการงานการเงินชีวิตเนาะ เวลาอะไรต่างๆนะคะ Four of Pentacles นะคะ ความคิดลึกๆของคุณเนี่ย คุณเหมือนกับว่าคุณพยายามจะเก็บเงินเก็บทองแล้วตอนเนี้ย คุณรู้ว่า เออ เอ่อ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เงินทองมันต้องเก็บ เหมือนกับต้องมีเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินเนี่ยมันจำเป็นจริงๆนะ แล้วช่วงเวลานี้คุณครู คือ คือคุณ คุณอยากพักอะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าต้องหาเงินหาทองแล้วก็เก็บเงินเก็บทองไว้เยอะๆ เออ ประมาณนี้นะคะ The World นะคะ ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับจะมีความสุขง่ายๆเกิดขึ้นนะ คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะ อ่ะ สรุปภาพรวมอีกสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อาจจะมี อาจจะผ่านมาแล้วก็ได้นะคะ เรื่องราวต่างๆในอดีตเนี่ย เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ เอ่อ มีการผ่านการคิดเยอะคิดหนักคิดอะไรแบบ เยอะแยะมากมายเนาะ เพื่อตกผลึกอะไรบางอย่าง บางครั้งบางทีไปขอความช่วยเหลือใครก็อาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ คือต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเอง แบบอัตหิอัตโนนาโถเลยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ บางครั้งบางทีไปเจอคนที่แบบเอาแต่ใจ จะเอาอย่างที่เขาต้องการให้ได้นะ หรือเป็นไปได้ว่า ทำงานบางครั้งบางทีเขาอาจจะเจอคนที่แบบจะเอาอย่างที่ตัวเองคิดอะเออไม่ฟังความคิดเห็นก็เป็นไปได้จนทำให้บางครั้งบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยต้องการการพักผ่อน หาเวลาให้ตัวเองพักผ่อนนะคะ แล้วก็ ต้องสมดุลชีวิตให้ดีนะ ทั้งเรื่องการงานนะ เวลาในการพักผ่อน เวลาในการทำงาน แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเงินนะ อาจจะต้องมีหมุนเข้าหมุนออก คุณ คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าต้องเก็บเงินเก็บทองไว้ให้ดีนะ อาจจะมีมาคนมาขอความช่วยเหลือคุณเนาะก็ คิดให้ดีนะ ชั่งน้ำหนักให้ดี อย่าช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน ในขณะเดียวกัน ในอนาคตถ้าคุณต้องการขอความช่วยเหลือใครเนี่ย อาจจะมีคนมา มาโปรดคนมา มาโปรดคุณมาช่วยเหลือคุณด้วยนะ แล้วก็จะมีความมั่นคงเนี่ยกำลังค่อยๆเติบโตเกิดขึ้นและ มีกัลยาณมิตร มี อาจจะมีหุ้นส่วนหรือว่ามี เพื่อนร่วมงานหรือใครเนี่ยที่จะมา support คุณช่วยเหลือคุณเป็นสิ่งดีๆให้กับคุณเติมเต็มให้คุณนะ เอ่อ ให้คุณได้ผ่านพ้นช่วงต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นความสุขง่ายๆ เอ่อ ในอนาคตข้างหน้านะคะ อันนี้เป็นพลังงานภาพรวมก่อน เดี๋ยวเรามาเจาะทีละประเด็นกัน เริ่มต้นจากเรื่องของการงานนะคะ ที่เป็นงานหลักงานประจำของคุณ บางคนทำงานออฟฟิศ บางคนทำงาน บางคนทำงานออฟฟิศ บางคนทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ มาดูกันว่างานหลักงานประจำของคนที่เกิดวันที่ สิบหก ปี หกห้า เป็นอย่างไร Nine of Cups นะคะ Page of Cups นะคะ แล้วก็ Knight of Cups นะคะ ต้องบอกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ ในอนาคตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจความขยันหมั่นเพียรความไม่ย่อท้อความไม่ยอมแพ้ของคุณนะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และคุณก็จะมีความโชค คือคุณมีความโชคดีอยู่ในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ คุณกำลังเดินทางเข้าใกล้ความสำเร็จไปทุกทีนะ ถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันเร็วกว่านี้ คุณต้องขยันเพิ่มมากขึ้น ต้องทำอะไรเร็วมากขึ้น ทำอะไรเพิ่มมากขึ้นนะ คุณมีเสน่ห์ มีโอกาสที่จะ เอ่อ ได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ มีคนคอยสนับสนุนให้ความช่วยเหลือนะคะเออ มีเสน่ห์มากๆเลยที่จะทำให้คนดึงดูดคน เอ่อ ดึงดูด ดึงดูดคนให้มาช่วยเหลือคุณให้มา support คุณนะ ถ้าค้าขายเป็นไปได้ว่าลูกค้าจะเข้าเยอะมากเนาะ จะมีคน เอ่อ คุณจะมีพลังดึงดูดให้คนมาซื้อมาหากับคุณนะคะ ประมาณนี้สำหรับงานหลักงานประจำนะคะ ต่อมาอาชีพเสริมหรืองานรองนะคะ บางคนทำมากกว่าหนึ่งอาชีพ อาชีพเสริมหรืออาชีพรองของคุณเป็นอย่างไร คนที่เกิดวันที่ สิบหก ปี หกห้า The Hermit นะคะ อ่า Seven of Wands นะคะ และ Eight of Pentacles นะคะ มีบางครั้งบางทีอาจจะต้องแบบอยู่สงบกับตัวเองนะ เพื่อตกผลึกเพื่อคิดกระบวนการอะไรต่างๆ ในการทำอาชีพเสริมอาชีพรองให้ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะมีความท้าทายท้าทายใดๆนะ คุณจะจัดการจะฝ่าฟันแล้วก็ลุยไปได้หมด เพราะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถมีศักยภาพ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความพยายาม มีความมุมานะในการที่จะไปสู่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าคุณสามารถสร้างเงินสร้างทองได้จากอาชีพรองหรืออาชีพเสริมนี้ด้วย ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก ยิ่งทำมาก ยิ่งรวยมากนะคะ ในเรื่องของอาชีพเสริมหรืออาชีพรอง ต่อมาค่ะ การเงิน การเงินปี หกห้า ของคนที่เกิดวันที่ สิบหก เป็นอย่างไร การเงิน Death นะคะ Queen of Swords นะคะ และ Ten of Wands นะคะ ในเรื่องของอาชีพเสริม เอ่อ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันที่ สิบหก ปี หกห้า จะจบสิ้นจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่แล้วนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะ มันจะจบสิ้นไปแล้ว คุณจะฝ่าฟันไปได้ คุณจะลุยได้ คุณจะจัดการได้ คุณจะบริหารจัดการการเงินของคุณได้นะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องทำงานเยอะหน่อย ทำงานหนักหน่อยเพื่อให้แลกมาซึ่งเงินนะ แต่คุณจะจัดการได้ลุยแงะลุยได้ แล้วก็จะสามารถฝ่าฟันช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ ขอเชื่อมั่นในตัวเองนะ อาจจะมี อาจจะ จะ จะมีเงินมีทองได้จากการลงมือทำอย่าง อย่างหนักอย่างเต็มที่นะ แล้วก็ความเด็ดเดี่ยวความมั่นคงความไม่ยอมแพ้ของคุณนะ จะทำให้คุณมีการเงินการทองเข้ามานะคะ อ่ะ ในส่วนของการเรียนค่ะ คนที่เกิดวันที่ สิบหก ปี หกห้า เป็นอย่างไรการเรียน The Sun ขึ้นมา Seven of Pentacles ขึ้นมา และ Ten of Swords นะคะ การเรียนจบจากสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ อะไรที่เหนื่อยๆมันจะจบสิ้นแล้วนะ ขอให้คุณสู้ต่อไปขยันหมั่นเพียรทำให้เต็มที่นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจขยันอ่านหนังสือ ขยันฝึกฝน ขยันทำการบ้าน วพ ไอ เอส อะไรต่างๆ มันอาจจะหนักหนาเหลือเกินช่วงเวลานี้ แต่จะบอกว่ามันจะจบสิ้นและมันจะนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นที่คุณจะได้ รับความสดใสความ ได้ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจากการที่คุณลงมือทำลงมือเรียนนะอ่านหนังสือหรือว่าทำงานทำการบ้านอะไรต่างๆ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก มีโอกาสที่จะสอบผ่านสอบได้นะคะ แล้วก็เรียนจบสูงมากจากการลงมือทำของคุณตั้งใจของคุณเหนื่อยหน่อยแต่ลงมือทำให้เต็มที่มันจะจบสิ้นแล้วมันจะผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ลุยต่อไปค่ะใกล้แล้วเต็มที่สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้นะคะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพค่ะ การงานการเงินการเรียนแล้วสุขภาพเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันที่ สิบหก ปี หกห้า The Empress นะคะ Ace of Wands นะคะ และ Seven of Swords นะคะ ในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของภูมิแพ้เกสรดอกไม้หรืออะไรต่างๆนะคะ หรือโรคอ้วนบางที กินแล้วนอน กินแล้วนอน กินแล้วนอนนะคะ อาจจะอ้วนได้เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะของมีคมอะไรต่างๆระมัดระวังด้วยนะมีสติในทุกๆการ ใช้ชีวิตนะคะแล้วก็อาจจะมีปวดแขนปวดบ่าปวดไหล่ปวดมือเอ่อ อาจจะเกิดจากการแบกหามหรือการนั่งนานๆการถืออะไรนานๆจากการจับยกอะไรนานๆก็เป็นไปได้ปวดหัวปวดศีรษะอาจจะมีเล็กน้อยนะคะอาจจะเกิดจากการใช้ความคิดอะไรต่างๆนะคะประมาณนี้ในเรื่องของสุขภาพ ต่อมา เรื่องของความรักนะคะคนโสดคนที่เกิดวันที่สิบหกปีหกห้าเป็นอย่างไรคนโสด Knight of Pentacles นะคะ The Devil นะคะและ Three of Pentacles นะคะอาจจะมีแม่สื่อแม่ชักเข้ามาติดต่อเจรจาให้กับคุณนะคะมีคนเข้ามาหาคุณเป็นคนที่ทำงานดีนะมีรายได้ดีด้วยนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานดีมีรายได้มีภูมิฐานนะคะอาจจะเข้ามาหาคุณนะคะมีแม่สื่อแม่ชักเข้ามาติดต่อเจรจานะคะพิจารณาให้ดีว่าเป็นความรักหรือความหลงนะดูให้ดีนะคะดูให้ดีแล้วก็ศึกษาให้ดีก็คือพยายามศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนให้ดีนะคะว่า มันโอเคไหมเข้ากันได้ไหมนะคะอย่าอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไรต่างๆนะคะคิดศึกษาทำความเข้าใจกันให้ดีก่อนก่อนที่จะตัดสินใจคบหากันแล้วกันนะคะคือดูแล้วมันเป็นดีแหละแต่ว่าต้องดูให้ดีมันอาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายมีมาหลายทิศหลายทางนะเพราะคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ทีเดียวนะคะอ่ะต่อมาค่ะคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนคนที่เกิดวันที่สิบหกที่สถานะไม่ชัดเจนปีหกห้าเป็นอย่างไรความรัก Two of Swords นะคะ Queen of Wands นะคะและ The Tower นะคะเหมือนกับมีความกังวลใจเนาะคุณมีความกลัวมีความกังวลเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันเลยทีเดียวนะคะ จะบอกว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องงานนะโฟกัสในเรื่องงานหรือคนที่คุณคุยด้วยอาจจะโฟกัสในเรื่องงานนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เป็นเรื่องของการงานการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็เลยในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้แบบไปโฟกัสมากนักนะคะคืออยู่อยู่อยู่ด้วยตัวเองก็เหมือนกับมีความมั่นคงมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมีความสุขมากมายมีความเจริญเติบโตมีความเจริญก้าวหน้าอยู่แล้วนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดมันไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับเลยทีเดียวนะแล้วมันก็จะนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะสุดท้ายค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วปีหกห้าเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันที่สิบหก Queen of Pentacles นะคะ The Hierophant นะคะและ The Magician นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วในปีหกห้านะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่สิบหกนะคะเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้เป็นการสร้างเงินสร้างทองสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ อยู่ช่วงเวลานี้เหมือนเป็นความแบบสงบสงบอ่ะเอ่อสงบสงบในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเป็นไปได้ว่าต่างคนต่างทำมาหาหาเลี้ยงเนาะทำ ทำเงินทำทองเอ่อทำงานมุ่งมั่นทำงานตั้งใจทำงานเพื่อให้ไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็จะบอกว่า เอ่อคุณค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะด้วยนะคะ หรือบางคนแฟนก็อาจจะใช้ความคิดเยอะนะ แฟน คุณผู้ชายนะคะ จะมีเสน่ห์มากๆ หรือคนที่เป็นผู้หญิงที่มาดูคลิปนี้จะบอกว่าแฟนคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์คือดูแบบดูดีมีเสน่ห์ ส่วนตัวคุณเองก็หาเงินหาทองอยู่นะ แฟนคุณอาจจะ support คุณเรื่องเงินก็เป็นไปได้ด้วยนะ เออ ซึ่งทำให้คุณแบบอยู่ดีมีสุขแหละ เออ แต่เหมือนแฟนคุณอาจจะทำงานเยอะ ทำงานหนัก ก็เลยอาจจะแบบบางครั้งเหงาๆไปบ้าง ก็อย่าลืมเติมความหวานให้แก่กันและกัน หรือบางครั้งบางคนก็คือพยายามจะสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อแบบ ไปเจรจา กับผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะ อาจจะมีการเจรจากับผู้ใหญ่เพื่อที่จะแบบอาจจะมองในเรื่องของการแต่งแต่งงงแต่งงานอะไรต่างๆ คือพยายามสร้างฐานะให้มันมั่นคงอ่ะ เออ แต่ช่วงเวลานี้อย่าลืมอย่าลืมที่จะเติม ความหวานเติมกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บางทีมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัวมากเกินไปอาจจะไม่ได้เติมความหวานให้แก่กันนะคะ ก็พยายามเติมความหวานให้แก่กันเยอะๆละกันนะคะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลินในวันนี้ของคนที่เกิดวันที่ สิบหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และไพ่ใบสุดท้ายที่คุณได้นั่นก็คือ Three of Cups ดูแล้วจะมีพลังงานดีๆ มีโอกาสดีๆ มีความ มีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองหรือกินเลี้ยง หรือว่ามี มีโอกาสที่จะได้รับ เรื่องราวดีๆ ที่จะนำพาไปสู่การแบบเลี้ยงฉลองเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว จง ก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ กำลังรอคุณอยู่ในวันข้างหน้านะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบหก นะคะ และตามธรรมเนียมค่ะ เราจะเปิดไพ่พิเศษให้กับคนที่เกิดในวันที่ สิบหก เพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ให้ใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ ไพ่ที่คุณจะได้นั่นก็คือ สามเรื่องดีค่ะ เรารู้ว่าการมองโลกในแง่ดีทำให้จิตใจสดชื่น แต่คนส่วนใหญ่กลับคิดเรื่องไม่ดีได้ง่ายกว่าเรื่องดี เรื่องดีๆสามเรื่องเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการฝึกสมองให้คุ้นชินกับการคิดเรื่องดี ทุกคืนก่อนเข้านอนใช้เวลาทบทวนคิดถึงเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างวัน สักสามเรื่องนะคะ เขียนเฉพาะหัวข้อลงในกระดาษ ให้เวลาตัวเองใคร่ครวญแต่ละเรื่องสักครู่ ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ถ้ามีวินัยก็ทำต่อเนื่องเลย สี่ถึงหก สัปดาห์ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเองนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะไปโฟกัสในสิ่งที่แบบว่าคุณไม่มีหรือเรื่องที่ไม่ดีทำให้จิตใจมันหม่นหมองหรือเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเทคนิคที่จะทำให้เรามีความสุขง่ายๆนะคะ แล้วก็ฝึกสมองให้คุ้นชินกับการคิดเรื่องดีๆ ก็คือก่อนเข้านอนทุกคืนนะ คิดถึงเรื่องดีๆสามเรื่องนะคะ คิดว่ามันมีอะไรบ้างที่ดีๆ เช่น หนึ่ง เราได้ เริ่มต้นทำตามความฝันอะไรบางอย่างของเราแล้วนะ ขอบคุณตัวเองที่ขยันหมั่นเพียร ขอบคุณครอบครัวที่สนับสนุน support นะ สอง วันนี้เราได้ฟังคลิปดีๆอ่าเราได้มาฟังคลิปนี้นะเออโชคดีจังเลยที่เราได้ฟังคลิปนี้นะเออได้สร้างพลังกำลังใจให้ตัวเองได้เห็นได้มีเทคนิคในการใช้ชีวิตของตัวเองให้มันมีความสุข ดีขึ้นมีจิตใจที่สดชื่นมากยิ่งขึ้นเออขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาเจอคลิปนี้ขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณดลบันดาลให้คุณกดคลิกชมคลิปนี้แล้วก็ชมจนจบจนมาถึงวินาทีนี้อ่ะขอบคุณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอ่ะสามสมมุตินะคะขอบคุณที่วันนี้เอ้ยเราได้ดูแลตัวเองได้ทานข้าวมื้อเช้ากลางวันเย็นครบเลยดูแลตัวเองได้อย่างดีทำให้เรามีร่างกายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เอ้ยขอบคุณตัวเองที่ดูแลตัวเองดีขอบคุณคนที่ทำกับข้าวให้เราขอบคุณแม่ครัวขอบคุณแม่ค้าที่ทำอาหารดีๆที่มีประโยชน์ให้กับเราได้ทานนะคะและนี่คือเทคนิคนะคะในการที่จะทำให้คุณมีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีความสุขแล้วก็คิดเรื่องดีๆแล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณมีความโชคดีอยู่รอบตัวมีสิ่งดีๆอยู่รอบตัวแล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นและการคิดถึงเรื่องดีๆคิดถึงสิ่งดีๆแบบนี้นะคะมันจะเรียกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเรียกความโชคดีเข้ามาหาคุณ เรียกความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะและนี่คือดวงชะตาดวงชะตาพาเพลินในวันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่สิบหกนะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้ทุกช่องทางเลยนะคะถือเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ แม่หมอนะคะในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็มีความสุขมีความ ทรงพลังในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย